ครับ
เห็นแต่พระสงฆ์นั่งเต็มอยู่บ้านหลังเก่า
ครับผม
พระอาจารย์ก็พยายามตีความหมายอยู่บ้านหลังเก่าบ้านหลังนี้มาอ้าวตายแล้วลูกเขาเจ้าตายแล้ว
นี่ สิเว้าอันเดียวกันกับใจบัวแท้บัดนี้ครับ
แม่นฝันว่าได้เก็บเห็ด
ใจบัวก็ว่าฝันว่าได้เก็บเห็ด
บัดนี้เพิ่นฝันว่าได้ไปบ้านหลังเก่าเรือนี่เต็มเลยเด้ว่าอยู่ในบ้านหลังเก่า
ฝันว่าได้ไปบ้านหลังเก่า
แม่นพระอาจารย์ก็ฝันว่าได้ไปบ้านหลังเก่าคือกัน
อืม
แล้วก็ไปพ้อพระอยู่หั่น ก็มีแต่พระสงฆ์นั่งเต็มอยู่
ครับ
นี่คือพระอาจารย์ก็เคยพอเที่ยงก็เคยหูอยู่ตัวว่าเกียรติศักดิ์พระอาจารย์ฝันนี่
แม่นครับผม
ส่วนมากสิเรื่องบ่พลาดนะที่เกี่ยวแก่กันนี่สิของก็คือพระอาจารย์ได้ขอตั้งจิตอธิษฐาน
อืม
ก็ว่า งวดนี้ ก็พอได้โอ้ยคือสับสนแต่เนาะเลขตัวใดบัดเนาะเป็นตัวใดพระอาจารย์ก็เลยว่า
ครับผม
ขอให้เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นมานิมิตหมายบอกแหน่ในความฝัน
ครับ
เพิ่นก็ได้มาบอกแล้วล่ะบอกคร่าวๆเมื่อคืน
อืม
ฝันนะว่าฝันว่าได้ไปบิณฑบาตอยู่บ้านหลังเก่า คือกัน
อ๋อ ไปบิณฑบาตอยู่บ้านเก่า
แม่น บ้านนี้ก็ไปพ้อพระสงฆ์อยู่หั่นแต่ว่าบ่เห็นโยมเด้ล่ะ
ครับ
เห็นแต่พระสงฆ์นั่งเต็มอยู่บ้านหลังเก่า
ครับผม
พระอาจารย์ก็พยายามตีความหมายอยู่บ้านหลังเก่าบ้านหลังเก่านี่มันสิมีลูกเลขตัวเก่านำบ่ สิกลับมาออก อีกแต่ว่าพระอาจารย์ก็ว่าบ่แน่นอนของมัน
ครับผม
มันทุกๆอย่างมันสามารถเป็นไปได้หมด
แม่นครับ
พระอาจารย์ว่าจังซี่แต่ว่าก็บ่ได้เว้าให้ไผฟังเด้แม้แต่ เจ้าอาวาสเพิ่นยังบ่ทันได้เว้าอยู่บ่ทันได้ปรึกษาเพิ่นนะเพิ่นก็ถามอยู่ว่าฝันตัวใดแต่บ่ทันได้เว้าให้เพิ่นฟัง
ครับ
เพราะว่าคันพระอาจารย์ฝันนี่เกี่ยวแก่กับหยังโลดแม่นบัดนี้ช่วงระยะช่วงที่สองก็หมอนั่น ฝันที่ว่าฝันเกี่ยวแก่กับหมอนั่นล่ะ หมอที่เคยเที่ยวมาขอเงินนั่นล่ะ ก็เลยบอกให้ทายกลุยเพิ่นว่า
อืม
ไปเบิ่งป้ายทะเบียนรถคันให้พระอาจารย์เบิ่งล่ะคันนั้นเท่าใดป้ายทะเบียนรถของหมอนั่นก็เลยว่า
ครับ
เฮ็ดมามันก็ขี่รถอ้อมหน้าอ้อมหลังอยู่นี่ มึงก็เฮ็ดหยังใส่พระอาจารย์แท้น้อว่าก็เลยว่านะ
อืม ในความฝัน
แม่นอยู่ในความฝัน บัดนี้ก็เลย ถามอายุเพิ่น ว่าเกิดพ.ศ. เท่าใดว่าซั่น37ว่าซั่น
37
แม่นพ.ศ. 37ว่าซั่นบัดนี้อายุบัดนี้อายุเท่าใดโตว่าซั่น
อืม
เฮาคือฝันเห็นโตก็เลยว่าเฮาขออธิษฐานขอเลขเฮาคือฝันเห็นโต ขี่รถเข้ามาในวัด
ครับ
26ว่าซั่นอายุ26ปี
26 ปี
แม่นเกิดพ.ศ. 37
ครับผม
37
พศ37 อายุ 26
แม่น
3726 ครับท่านผู้ชม แล้วตัว15นี่พระอาจารย์
เลขนี่มันเลขแต่พู้นล่ะไปตั้งแต่เลขได้มากับเจ้าแม่ตะเคียน
อื
เห็นอยู่ในขอนเจ้าแม่ตะเคียน
ม อื
ไปกับพ่อปู่น้อยแต่ว่าบ่เคยเว้าให้เพิ่นฟัง
ม
ที่แรกว่าสิไปลงเอานั่นล่ะ
ครับ
ว่าสิไปลงเอาวันที่14 14ก็เลยว่าจั่งซี้พระอาจารย์ก็เลยว่าวันที่14เด้อสิมาเฮ็ดก็เลยว่าจั่งซี้ จักหลุดปากออกไปจั่งใดบุว่าสิไปเฮ็ดเลขวันที่14ก็ยังว่า 14 14ก็เลยว่า
อืม
บัดนี้ก็เห็นอยู่ในขอนตะเคียนนั่น115
15อืม
115อยู่ในขอนตะเคียน
อืมตามที่พระอาจารย์ขึ้นไว้ในกระดานเนาะครับเนาะเป็น 372615 ครับ
บ่พลาดดอกอยู่ในนี้ล่ะ
นี่แหละครับที่พระอาจารย์เพิ่นฟันธงให้ครับท่านผู้ชม
วิธีคันได้ฝันเกี่ยวแก่กับเพิ่นนั่น ฝันว่าเพิ่นมาก็สิว่าเป็นอายุเพิ่นเนาะก็สิตีว่าตีเป็นพ.ศ.เกิดขี่มอเตอร์ไซค์เพิ่นนี่มาล้มอยู่นี่ ล้มอยู่นี่มาอ้าวตายแล้วลูกเขาเจ้าตายใส่ต่อหน้า
ในความฝันบ่ครับ
แม่นตาย
อ๋อ ฝันว่าตายใส่ต่อหน้า
แม่นตายนี่แหละตายใส่ต่อหน้า
อืม
ตายอยู่หน้ากุฏินี่แหละ
นาทีที่พระอาจารย์ถามอายุถามพศนี่ถามจริงหรือว่าในความฝันครับผม
ถามนี่ก็คือ
ครับ
ถามนี่แหละก็ถามอายุแบบจริงๆนี่ล่ะ
โอ้ถามจริงๆ
แม่นถามว่าตัวเกิดพ.ศ.เท่าใด
ครับ ครับ
หนูน้อยเกิดพ.ศ.เท่าใดผมเกิดพ.ศ. 3ครับ37ปีครับพระอาจารย์
อ๋อพศ37
แม่นตัวที่อายุหลายปานใดอายุ26ปีครับ
อายุ 26 ครับผม
เพิ่นก็บอกพระอาจารย์มานี่
อืม
พระอาจารย์ก็เลยว่ามันอยู่ในนี่ก็เลยว่าฝันเฮาฝันว่าเห็นตัวตาย
อ๋อ อ๋อตัวนี้เป็นความจริงเนาะแต่ว่าที่พระอาจารย์ฝันที่ว่าเห็น
แม่
ที่ว่าอีหยังล่ะอันเพิ่นขี่รถมาก่อกวนมาอันนี้นี่ในวัดนั้นคือเป็นความฝัน
แม่น
ครับผม
เป็นความฝัน
อืมมัน
ก็ฝันเห็นเพิ่นมาตายอยู่นี่
ครับ อันนั้นเป็นความฝันเกี่ยวกับคนที่เคยมาขอเงินกับพระอาจารย์ครับผม ก็เป็นคนอยู่แถวๆใกล้ๆนี่แหละครับพระอาจารย์เพิ่นก็โปรดภายมาขอเพิ่นก็ให้ไปจังซี่นะครับท่านผู้ชม พระอาจารย์เองเพิ่นก็เฮ็ดทานอยู่แล้วครับผมบ่ว่าแต่
แม่นก็แจกอยู่เรื่อย
ครับบ่ว่าแต่กับคนจังซี่ครับเป็นคนที่ว่า
แจกอยู่เรื่อย ก็บ่เคย
ด้อยโอกาสเพิ่นพระอาจารย์เพิ่นก็ไปอันนี้
ก็บ่ได้ว่าที่ว่าให้โยมพร้อม
ครับ
ก็บ่เคยว่าดูถูกว่าให้โยมนะเมตตาเบิด
ครับ มาขอก็ให้
บ่เคยขัดใจ
ครับผม เพราะบางครั้งเขาอาจจะขัดสนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพิ่นก็เข้ามาพึ่งพาอาศัยในวัด อาจารย์เพิ่นเห็นเพิ่นก็สงสารก็ให้ไปครับ มันเป็นความฝันครับผมเป็นความฝันส่วนหนึ่งเป็นความฝันแต่ว่าความเป็นจริงก็คือพระอาจารย์ได้มาถามกับตัวเลยครับกับตัวคนที่ฝันเห็นนั่น ว่าพ่อเกิดพศเท่าไหร่เป็นพศ37อายุหลายเป็นในอายุ26ปีครับผม
26ปีเพิ่นว่า
ครับผมนี่แหละถึงว่าพระอาจารย์เพิ่นฟันธงให้เป็น3726แล้วก็15เห็นอยู่กับเจ้าแม่ตะเคียนครับผม
ก็เลยเอาแกมใส่กันไว้
ครับผมเป็น3คู่ครับผมบ่หลายดอกครับบ่หลาย
บ่รอดจากนี้ดอก
เลขแค่ 3 ชุดเอง ไม่เยอะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับเพราะเที่ยงเองก็เฮ็ดไปเพื่อเป็นแนวทางครับผมอย่างที่พระอาจารย์เพิ่นบอกแล้วครับ ถ้าหูจริงๆก็จะบอก3ตัวเปล่งๆโหลดอันนี้ก็แค่เป็นแนวทางครับผมเป็นแนวทางแต่ว่าก็ฟันธงให้ว่าน่าจะมางวดนี้ครับ เนาะครับพระอาจารย์เนาะ
เออนั่นแหละบ่น่าจะมาก็ลองเบิ่งเออถ้าพระอาจารย์ได้ฟันธง
ครับ แต่ว่าคันพระอาจารย์ให้ฟังธงนี่ก็
เนี่ยก็น่าเสี่ยงอยู่
98% นะครับท่านผู้ชม 98% นี่มีน้ำซ้ำยังฝันว่าไปบ้านเก่าได้ไปได้เนื้อได้หยังอีกครับ นี่
ได้ไปบิณฑบาต
เป็นบาท
เอออยู่บ้านหลังเก่า
ครับที่ว่าได้เนื้อได้เนื้อจังไดก็ครับอาจารย์
เห็นเนื้ออยู่ในบ้านนั่นล่ะ
โอ้เห็นเนื้อ
แม่นอยู่นำเดินหน้าบ้านหน้าหยังนั่นเต็มอยู่เนื้อ
โอ้อยู่แถวเดินหน้าบ้านครับเต็ม ครับแต่ว่าคันคือยายบัวนี่ฝันว่าได้กำเนื้อนี่แน่นอนเลยครับเคยผ่านมาแล้วเคยได้อีหลีครับท่านผู้ชม นี่ครับเป็นความฝันนะครับท่านผู้ชมขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผมท่านใดชื่นชอบก็เอาสมุดปากกามาจดไว้ครับอย่าจำครับผมท่านจำมันจะลืมเนาะ มันก็มีหลายตัวคันคิดไปก็แต่ว่าก็บ่หลายดอกครับบ่หลายเป็นเลขแค่6คู่เองกลับไปกลับมาก็เป็นแค่6คู่เอง
สามหลุม
3773 2662 1551ครับผม
คือสิบ่กลับดอก
แม่นบ่ครับ
<laughs> พระอาจารย์
นี่พระอาจารย์ก็บอกกลับเด้อครับท่านผู้ชม
เออ
มาตรงๆ
เออตรงๆบ่ให้กลับ
พระอาจารย์บอกว่ามาตรงๆไม่ต้องกลับว่าซั่น
อืม
พระอาจารย์บอกว่าต้องกลับครับมาตรงๆครับแต่ว่า
อืม ลางเออคือ
เฮาก็ลองกันไว้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ลาง เออลาง
<laughs> ตัวใดมันตรงเฮาก็ ลงทุนจักหน่อยตัวใดตัวที่ตัวกลับเฮาก็ลดลงนี่สินะครับท่านผู้ชมเนาะ เอาครับผม มื้อนี้ก็เป็นที่ว่าพอเที่ยงได้เดินทาง ขึ้นมากราบพระอาจารย์เพราะว่าเพิ่นบอกพระอาจารย์องค์น้อยครับพระหลานนั่น เพิ่นบอกพอเที่ยงว่าให้มาถ่ายเอาเลขดูครับที่เพิ่นแปลน้ำเจ้าแม่ตะเคียนครับผมพอดีกะพระอาจารย์องค์ใหญ่เพิ่นกะตื่นพอดีครับปู่ 388ตื่นพอดีพอเที่ยงก็ได้มากราบพระอาจารย์อีก องค์หนึ่งพอดีก็ได้เป็นเลขฟันธงครับผม
ฟันธง
พระอาจารย์ฟันธงมาให้เรียบร้อยเพราะบ่ต้องกลับครับผมบ่ต้องกลับ ไม่ต้องกลับนะครับท่านผู้ชม
ฮู้อยู่ว่าสิมาเอออาตมาก็ฮู้อยู่ว่าเออโยมสิมา
<laughs> โอ้ยแม่นบอกครับ <laughs> แต่ว่าก็มาซ่าครับผมมาบ่ท่านจังหันจักเตือดอก
ก็เลยเขียนไว้นะ ก็เลยเขียนไว้ว่าโอ้นี่เป็นของขวัญให้
ครับ
เพิ่นบ่นะก็ได้ว่า
ครับผม
ว่าสิไปได้ขอให้เพิ่นมันตัวใดกันแน่ก็ได้ว่าเอาเลขความฝัน
สาธุเนาะท่านผู้ชมเนาะสาธุเนาะเป็นบุญเนาะท่านผู้ชม เป็นบุญครับเพราะว่าพระอาจารย์กับฟันธงมานี่ 2-3 งวดเข้าเป๊ะๆครับผม ตรงๆดีครับ
มีไอ้บวชบางหันแล้วบ่ตรงมันสลับตัวกันอยู่เออถือว่าเข้าอยู่แต่ว่ากันสลับตัวกัน
เขาคือเก่าครับผม
เออเออก็แต่ว่าสลับตัวกัน
ครับท่านผู้ชมตัวเลขที่ พระอาจารย์388เพิ่นได้ฟันธงให้ครับผม จะมี37 26 15ครับ ซึ่ง37นี่เบิ่งดีๆมันก็ไปตรงกับเลขปู่เจกเลยครับท่านผู้ชม ตรงกับเลขปู่เจกเลยเพราะว่าปู่เจกบอกยายบัวมาเบิ่งอีกมื้อนี้ ยายบัวเห็นเป็นเลข7ครับผมก็ได้เป็น735แต่ว่าถ้าหมุนไปหมุนมา ก็จะเป็น3553 7557หรือว่า3773นี่แหละครับท่านผู้ชม ก็มาตรงกันกับเลขของปู่388เพิ่นที่เพิ่นให้ฟันธงให้ครับ แล้วก็มี26 15 15นี่ก็ตรงกันกับ เลขที่พระอาจารย์ องค์น้อยที่เพิ่นไปเอาขอนำเจ้าแม่ตะเคียนครับผม ได้135แต่ว่าถ้าหมุนไปหมุนมาก็จะมีอยู่15นำครับผม ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับ ท่านใดชื่นชอบก็จดไว้ครับผมจดไว้ อย่างของปู่388หรืออาจารย์388เป็นฟันธงไห้นี่ก็รู้สึกว่าจะเข้ามาแล้วประมาณ2งวดหรือ3งวดครับผม2งวด3งวดครับที่เพิ่นเข้ามา ถ้าว่าได้ฟันธงนี่ก็มีละครับ 98% ครับผม เนาะ อย่างพอเที่ยงเองได้เฮ็ดคลิปลงไปก็เพื่อเป็นแนวทางครับผมเป็นแนวทางในการตัดสินใจ ซื้อสลากกินแบ่งของ งวดวันที่16กุมภาพันธ์พ.ศ. 2564ครับ เบิ่งเอาครับเบิ่งเอา37 26แล้วก็15นะครับท่านผู้ชม ที่พระอาจารย์ หรือว่าปู่388ฟันธงให้